สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของธาตุดินนะคะ ในหัวข้อที่ว่าจะมีใครเข้ามารักเราไหมเร็วๆนี้ ธาตุดินก็คือราศีกันย์ ราศีพฤษภแล้วก็ราศีมังกรนะคะ อันนี้หมอมิณอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ วันที่ก็พิมพ์แล้วใต้คลิปนี้นะคะ ดูได้ทั้งลัคนาเลยนะคะ พลังงานที่วางอยู่ตรงนี้นะคะไพ่ยิปซีที่หมอวางตรงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนเนาะ แล้วธาตุดินก็เยอะมากๆ มีทั้งกันย์พฤษภมังกรอะไรแบบนี้นะคะ คงไม่ตรงกับทุกคนแน่นอนนะคะไพ่อ่านสลับกันเป็น vice versa ได้มารับชมรับฟังกันเนาะ อันดับแรกเลยนะคะ1ถ้วยแน่นอนละค่ะ การเริ่มต้นใหม่มาแล้วราศีกันย์นะคะ คำว่าเริ่มต้นใหม่บางครั้งมันหมายถึง บางสิ่งบางอย่างที่มันติดแงกมันมีปัญหาที่ทำให้ทุกข์ใจความรักไม่เดินหน้าความรักไม่พัฒนา นะคะ หรือนิ่งเงียบก็ตามหรือเขาไม่ได้ใส่ใจเรา มันถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คืออยู่กับตัวเองก็ได้นะคะ การเริ่มต้นใหม่ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาแบบนี้หมอมินว่านะคะโยกกับ2ถ้วยเนาะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในความรักมีทางเลือกใหม่ แต่สำหรับบางคนหมออ่านตามไพ่นะคะ มีคนเก่าของคุณกลับมา คนเก่าเช่น คนเคยดีลเก่า คนคุ้นเคยเพื่อนเก่า นะคะ คนเคยคุยสมัยไหนของคุณและคนที่เท่าไหร่ อันนี้หมอก็ไม่ทราบนะคะ คุณต้องไปดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์ท่านไหนก็ได้ที่คุณถูกจริตนะคะ ตรงนี้นะนะคะ ไพ่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ ถ้าคุณบอกว่าโอ้เราไม่ได้มีใครนะ คุณโสดมานานแปลว่า2ถ้วยนะคะ คนที่เข้ามานะคะ คนที่รู้สึกว่าเรามองตาแล้วเข้าใจนะคะ ความรู้สึกที่ดีที่เราอยากมอบให้กันมาแล้วนะคนที่คุณกับเขาไม่อยากอยู่เป็นโสดมาแล้ว ควีนเหรียญนะคะ ขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็คิงเหรียญ คนคนนี้เจอแล้วเป็นไง อันนี้หมอพูดเลยนะ ถือเหรียญแปลว่าทรัพย์สินเงินทองที่มั่นคงนะคะทำมาหากิน คือคนเจอกันแล้วพวกคุณจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองการทำมาหากิน มันเข้ากันด้วยเรื่องนี้นะคะ คบแล้วคุยแล้วเราช่วยกันนะคะ อาจจะเจอกันหรือดีลกันทางสายงานก็ได้นะคะ ในกลุ่มกรุ๊ปในกลุ่มไลน์กลุ่มงานคุณนะคะ คุณดีลกันเรื่องงาน ถือลูกโลกอยู่ในมืออาจจะเป็นคนต่างชาติหรือที่เจอกันในสายแอปก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ Emperor นะคะ อาจจะเป็นคน ต่างชาติ ต่างถิ่นแดนไกล ต่างอายุต่างศาสนากับเรา หรือคนที่มีลักษณะที่หน้าที่การงานโต หรือรับราชการรัฐวิสาหกิจ หรือไม่ก็คือ ถ้าเป็นทักนักธุรกิจเขาเรียกว่าธุรกิจนะคะ เป็นของตัวเองนะ สีไม่เท่านะคะ อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือไปงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นนะคะ ชาวราธาตุดินช่วงนี้นะคะไพ่ตัวนี้ขึ้นมาหรือความรักของคุณมันจะมั่นคงขึ้นในการเจอคนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Temperance นะคะ เป็นความรักที่แรกๆนะคะ เราจะต้องปรับต้องจูนต้อง balance ซึ่งกันและกันหน่อยเพราะว่ามีอะไรที่แตกต่างกัน แต่ความสำเร็จเห็นไหมคะ มีความสำเร็จอยู่ที่ปลายอุโมงค์ตรงนี้นะคะไพ่ขึ้นมา หมอมินขอดูหน่อยนะ ถ้าที่ผ่านมา ตรงนี้มีคนเก่าของคุณมาง้อจริงๆด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็6ถ้วยขึ้นนะคะอ่ะ คนที่นิ่งเงียบกันไปแต่ใจยังคิดถึงมีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะสำหรับธาตุดินบางท่านนะคะ ตรงนี้นะคะ หมอดูที่ผ่านมานิดนึง ราศีกันอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ขึ้นมาเด่นเลยอะราศีเมษลัคนาเมษธนูลัคนาธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรด้วยกันเอง บางคนบอกว่าแล้วเราอยู่ธาตุเดียวกันเราจะรู้ได้ไงคือถ้าที่หมออ่านตามไพ่เนี่ยคือคุณไม่ได้คิดอย่างนี้เลยแปลว่าเขาคิดนะคะคือนั่นแหละคือสลับกันแต่ถ้าเป็นเรื่องงานมันไม่น่าสลับนะคะอันนี้หมายถึงไวเวอร์ซ่าน่าจะเป็นเรื่องความรัก นะคะถ้าคุณไม่ทำเขาเขาก็ทำเราสลับกันอย่างนี้นะคะ มาดูกันที่ผ่านมาสี่ดาบ นะคะ มีใครส่องคุณอยู่นะคะตรงนี้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณแฮงแมน มาคู่เลย6ดาบ8ดาบ10ไม้เท้า The Tower 1เหรียญ The Moon นะคะ7ไม้เท้าแล้วก็3ดาบนะคะ โอเคค่ะที่ผ่านมา ชาวธาตุดินหมอมินว่า คุณไปเจอใครสักคนที่คุณรู้สึกดีกับเขานะเขาก็คงรู้สึกดีต่อคุณเช่นกัน นะคะแต่ความรู้สึกดีมันไม่ได้ถูกพัฒนาเพราะว่ามันรู้สึกดีมันก็คือ อันเล็กๆนะคะที่ถูกชะตารู้สึกดีแต่มันไม่ได้มีความชอบมากชอบ รักมากหรืออะไรที่มันจะต้องพัฒนาขนาดนั้นหมอมินเห็นว่ารู้สึกดีก็เป็นอย่างนี้แต่เขามีทางเลือกมีตัวเลือก The Moon คือความ The Moon คือความรักที่ไม่ชัดเจนต่อคุณ เขาไม่ชัดเจนเลยค่ะความสัมพันธ์นี้คุณก็เริ่มรู้สึกมีกำแพงนะไม่อยากคุยแล้วพอแล้วเพราะว่าคุยนานไปมันเหมือนติดแงกมีปัญหาหรือ เขาอยากคือความกักความสัมพันธ์นะพอคุณจะไปแล้วเขาก็ เหมือนวนกลับมานะคะตรงนี้คุณอยากจะมูฟแล้วนะมันไม่มีอะไรให้เราคุณพยายามกับความสัมพันธ์นี้แล้วแต่เขาเฉยชาเขาเย็นชาเขาไม่ได้ใส่ใจไม่ได้หันมามองเราเลยว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน บางคนก็เป็นแฟนกันนี่แหละค่ะแต่คุณไปจับได้คุณไปโป๊ะแตกว่าเขาทำอะไรลับหลังเราเจ็ดดาบนะคะแอบทำอะไรลับหลังแอบแชทแอบคุยแอบคบกับคนอื่นที่จริงคุณวนเวียนเวียนกับคนนี้มานานแล้วล่ะไปไปกลับกลับมาหลายรอบแล้วสิ่งที่คุณทุ่มเทมันเหมือนมันไม่มีอะไรให้เรามันไม่ตอบโจทย์สำหรับบางคนนะคะ มาดูกันคนที่คุณจะคบคนที่คุณจะคุยคนที่คุณจะเจอนะคะชาวธาตุดินเป็นลักษณะยังไงนะคะตรงนี้นะ ไพ่นี้ นะคะปักหลังเนาะ มาดูกันของปักหลัง10ไม้เท้า 1ไม้เท้านะคะ คิงถือไม้เท้าคุณจะได้เจอคนที่ ทำงานเยอะทำงานมากไม่ค่อยมีเวลาเป็นส่วนตัวเลยนะเนี่ย <laughs> 10ไม้เท้านะคะคนนี้อาจจะอยู่ในองค์กรใหญ่ๆหรือเป็นเจ้าของกิจการหรือคนที่มี หน้าที่การงานโตถูกไหมคะงานก็เยอะขึ้นนะคะเห็นไม่มีแต่เรื่องงานเลยคุณจะได้เจอคนที่ทำงานเก่งนะคะ จนอาจจะไม่มีเวลาก็ได้นะคะ Wheel of Fortune การเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วเนาะนะคะ6ไม้เท้านะคะ The Sun 2ถ้วยอ่ะTemperance ธนูลัคนาธนู1ถ้วยนะ The World นะคะ8ไม้เท้า8นะคะ8ไม้เท้าแล้วก็9ไม้เท้านะคะ มีคนเก่าด้วยอ่ะ9ดาบนะคะ มาดูกันนะคะหมอมินอ่านตามไพ่เลยนะคะตรงนี้นะบางคนบอกนะคะทำไมต้องอ่านอดีตนะคะคือ หมอมินดูดวง แบบนี้นะคะมานานแล้วหมอมินว่ามันครอบคลุม นะคะจะได้รู้ที่มาที่ไปว่าเอ๊ะอันนี้ใช่อดีตเรื่องราวของเรา นะคะคุณไปโฟกัสแต่อดีตที่หมออ่านหรือเปล่าอดีตก็คือ 2-3 นาทีที่หมออ่านไปเนี่ยจะได้มีที่มาที่ไปแล้วก็ดูว่าปัจจุบันแล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ก็คืออนาคตด้วยมันครอบคลุมหมดเลยนะคะแต่ถ้าไม่ถูกจริตก็ลองหมอดูท่านอื่นนะคะตรงนี้นะคะ หมออ่านมานานแล้วหมอว่ามันครอบคลุมทุกอย่างนะคะตรงนี้ มาดูกัน คนที่คุณจะเจออันนี้หมออ่านตามไพ่นะคะอาจจะเป็นคนเดิมด้วยอะเพื่อนเก่าคนเคยดีลเก่าคนที่เคยคุยแล้วห่างไปหรือแม้แต่คนที่ทำให้คุณเจ็บก็ได้นะคะเขาอยากกลับมานะคะตรงนี้นะหมออ่านที่ไพ่ออกมาทั้งหมดเลย นะคะตรงนี้นะ คะถ้าบางคนโสดจริงๆมาไม่มีใครนะคะตรงนี้นะ The Sun นะคะความรักครั้งใหม่คือ คนนี้เป็นคนโปรไฟล์ดีนะชาวธาตุดินเช่นเป็นดารานักร้องยูทูบเบอร์นะคะ หรือดาวโดดเด่นมหาลัยอาจจะเป็นเคยเป็นดาวโดดเด่นหรืออยู่ในวงสังคมที่ทำงานเขาก็เป็นคนที่เก่งมีความสามารถนะคะมีชื่อเสียงเนาะนะคะหน้าที่ตามการงานตำแหน่งดีโปรไฟล์ดีสวยหรือรวยหรือหล่ออะไรพวกนี้นะคะได้ด้วย The World นะคะอาจจะเป็นคนที่ทำงานในองค์กรใหญ่ๆคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศต่างชาติก็ได้หรือคนต่างชาติหรือคนที่เคย move on คุณเป็นวงกลมด้วยคือคนเก่า นะคะตรงนี้คนนี้เคยเจ็บและเสียใจมานะอันนี้บอกก่อนนะแล้วคนนี้เป็นคนที่ทำงานเก่งหมอไม่ได้บอกว่า <laughs> อยากจะบอกว่าคนที่บ้างานนะคะตรงนี้ก็ไม่อยากจะพูดเนาะเนี่ยค่ะคนนี้เป็นคนเก่งนะคะทำงานเก่งมีความสามารถเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะแล้วเป็นคนที่โชคชะตาวาสนานำพา2ถ้วยกับวิว1ถ้วยคุณจะได้พบเจอคนนี้นะโสด มีโชคชะตาที่นำพามา แต่บางคนอาจจะเป็นคนที่วนเวียนกับคุณก็ได้นะคะคนเก่าๆของคุณ อ่ะมาดูกันนะคะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างธาตุดินถ้าเจอนะคะ สี่ไม้เท้านะคะใบแรกเลย 9ถ้วยบางท่านก็รักเพศเดียวกัน นะคะ10ไม้เท้า ไหนถือไม้เท้าเขาคิดว่าธาตุดินทำแต่งานหรือเปล่า <laughs> งานเยอะงานมากนะคะ ไม่มีเวลา The Sun แต่เขาชื่นชมคุณนะ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ นะคะถ้าคุยกันเรื่องระยะทางที่อยู่ไกลกันหมอมินว่ามีคนที่อยากเดินทางมาเจอคุณด้วยนะ3เหรียญ นะคะ King ถือเหรียญ Queen ถือถ้วย The Judgment 1เหรียญ The Star 10เหรียญนะคะ Emperor นะคะตรงนี้นะ นะคะไพ่ขอไพ่ อีกอันหนึ่งคือ2เหรียญ มาดูนะคะคนโสดสนิทนะคนที่คุณจะเจอหนึ่งนะคะ เขาชื่นชมคุณคนเราจะจีบกันหรือรู้สึกดีบางครั้งมันมีความพิเศษในหลายแบบเช่น นะคะบางคนอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนที่น่าชื่นชมเนาะ อันดับแรกเลยหมอว่าธาตุดินเป็นคนมุ่งมั่นเป็นคนมั่นคงในฐานะการเงินการทองทำอะไรแล้ว มีสเต็ปมีเป้าหมายการที่เขามองคุณเข้ามาเขาอาจจะคิดว่า คุณเป็นคนอย่างนั้นเห็นไหมคะคนเราชื่นชอบไม่เหมือนกัน นะคะเป็น The Star เลยอ่ะเขาชื่นชมคุณว่าเก่งมีความสามารถเป็นคนที่น่ารักนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียง แต่ว่าเป็นคนที่งานเยอะภาระเยอะนะคะ แล้วก็มั่นคงด้วยตรงนี้ หมอมินว่านะคะเขาอยากจะคบกับคุณและเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นะรักและมันเหมือนว่ารู้สึกดีและให้เกียรติคุณด้วยตรงนี้ บางคนอาจจะเจอทางสายงานอย่างที่หมอบอกไปแล้วคนใกล้ตัวนะคะตรงนี้บางคนอาจจะเจอจากเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางด้านการเดินทางก็ได้นะคะเกี่ยวกับรถก็ได้เป็นสจ๊วตเป็น สถาปนิกนักออกแบบหรือถ้าเป็นคนไกลหมอมินว่าเขาอยากเดินทางมาเจอคุณตรงนี้เป็นคนชัดเจนทีเดียวแหละนะคะตรงนี้นะคะเป็นคนที่เขาคิดว่าคุณผูกพันกับเขาอะนะคะอันนี้ความคิดเขาความรู้สึกเขา แต่หมอมินเห็นว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ห่างเหินไปเขาอยากปลูกสิ่งที่มันห่างเหินได้วนกลับมานะคะแต่สิ่งที่ได้คือหมอมินว่า มีคนที่ทำให้กันและกันเจ็บหรือเปล่าแล้วมีความรู้สึกว่ากลัวคุณไม่รับหรือปฏิเสธก็ได้หรือมีคนที่อยากได้อะไรที่มันชัดเจนถ้าเป็นสิ่งเก่าๆนะนะคะ ทีนี้ มาดูกันบ้างว่าความรักความสัมพันธ์แนวโน้มปักหลังนี้จะเป็นยังไง ของธาตุดินในพลังงานนี้นะคะ ในหัวข้อนี้ แน่นอนแหละ The Lover ขึ้นมา อันนี้เมถุนเนาะลัคนาเมถุนหมอมินว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ คำว่ามีเสน่ห์คือดวงเรามีเสน่ห์นะคะ เจ้าตัวคนนั้นมีเสน่ห์แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องคุยกับใคร ทุกคนนะคะแม่หมอหมายถึงว่าดวงเรามีเสน่ห์แต่ตัวเราอาจจะยังโฟกัสในสิ่งที่เราจะทำเรื่องเงินเรื่องงานเราก็ไม่ได้กระตือรือร้นความรักเท่าไหร่ อยากเจอคนที่ใช่และชัดเจนจริงๆนะคะ ธาตุดินช่วงนี้ทำแต่งานเนาะงานเยอะงานมากเลย10ไม้เท้า The Star คุณบอกคุณอยู่เงียบๆนิ่งๆของคุณดีกว่าสบายใจนะคะตรงนี้นะ คะเนี่ยคุณนั่งบนบัลลังก์ของคุณแล้วเนาะรู้สึกสบายใจแต่คุณจะได้เจอนะคะเห็นไหมคู่ขึ้นมาเนี่ยสอง นะคะ เนาะอันนี้ก็ใช่นะคะ บอกเลยนะถ้าคุณเจอคู่กับคิงเหรียญควีนเหรียญไปหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนาช้าแต่มันมีบันไดของมันทีละขั้นนะคะช้าแต่ชัวร์แล้วเจอคนคนนี้จะรู้สึกว่าเข้ากันด้วยธาตุเช่นคบกันแล้วคุยกันแล้วมันจะเหมือนเอ้ยทำไมมีแต่การเงินการงานที่ดีขึ้นนะคะตรงนี้นะ เจอคู่รวยนะคะเราอุปถัมภ์กันนะคะตรงนี้ Justice The Wheel of Fortune 1ถ้วย2ถ้วย6ไม้เท้านะคะตรงนี้1ไม้เท้า1ดาบนะคะตรงนี้ มาดูกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของธาตุดินนะคะในปักหลังนี้หมอมินว่า1คุณอยากได้อะไรที่มันเคลียร์มันชัดเจนเราจะไม่เอาตัวเอาใจไปทุ่มเทเด็ดขาดนะคะถ้า คือคุยหรือคบแล้วคุณจะมองถึงระยะเวลาที่เราคบกันมีการปรับมีการจูนมี ดูว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ไหมคือรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกดีอยู่แล้วล่ะค่ะสองถ้วยขึ้นมาตั้งหลายรอบเนี่ยใจตรงกันเราไม่ได้แอบชอบผู้ใดข้างเดียวเขาก็มีใจแต่ความสัมพันธ์นี้6ไม้เท้าเป็นไพ่ victory แห่งความสำเร็จนะคะแต่ความสำเร็จนั้นถ้าเป็นเรื่องงานก็เหมือนความรักเหมือนกันมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ใส่ใจกันในทุกวันให้มันพอดีนะคะไม่น้อยไปไม่มากไปไม่จุกจิกเกินไป ให้เป็นแบบธรรมชาตินะคะหมอมินว่าคุณจะได้เจอคนที่รู้สึกว่าอ๋อคนนี้แหละ นะคะช่วยกันทำมาหากินหรือเราปรึกษาหารือกันแล้วมันไปได้ทุกเรื่องมันจะค่อยๆซึมซับความรู้สึกดีๆไปทีละหน่อยและเป็นความรักที่สดใส ตรงนี้นะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของคุณแล้วเพราะว่าโชคชะตานำพาแรกๆคุณอาจจะมีเสน่ห์นะแต่นานๆไปคนคนนี้ล่ะค่ะคุณคุยแล้วคุณก็อยากคุยอีกวางไม่ลงเขาก็คงเช่นกัน แล้วบางคนมีคนเก่ากลับมาด้วยนะคะแต่คุณรู้สึกว่าเหมือนคุณอยากได้อะไรที่มันชัดเจนกับคนเก่าอะค่ะแต่ถ้าไม่โอเคคุณไม่เอาอะนะอย่างเงี้ย ขอไพ่สรุปสุดท้ายและแนะนำ นะ ควีนดาบ ไนท์ถือถ้วย 1เหรียญ Temperance 8ไม้เท้า The Sun นะคะ King เหรียญนะไพ่ใต้สำรับเป็น Queen เหรียญนะคะ โสดนะคะ รอรับความสดใสได้เลย คนที่จะเข้ามา คนที่จะเอื้ออาทรกัน คนที่เกื้อกูลกันนะคะ คนที่ใช่นะคะ คนที่มีเป้าหมายในทางเดียวกันมาแล้วนะ แล้วกรณีบางคนอาจจะมีคนเก่าของคุณอยากจะกลับมาปรับเปลี่ยนมีเยื่อใยบางอย่างที่ตัดคุณไม่ขาด แต่สิ่งหนึ่งที่คุณคิดคืออยากได้อะไรที่มันชัดเจน เหนื่อยแล้วพอแล้ว ถ้าอะไรที่มันไม่เคลียร์คุณพร้อมที่จะมูฟไปข้างหน้าซะมากกว่า ขอบคุณมากมายนะคะธาตุดินอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมินบางคนถามนะคะใต้คลิปนะคะ ถามดูดวงยังไงหมอขอ ID หน่อย ID อยู่หน้าจอก็มีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน ใต้คลิปก็มี ID บางราศีหรือบางธาตุหมอก็ทิ้งค่าครูไว้ให้ดูด้วยนะคะ ตรงนี้ ดูดวงส่วนตัวก็คือพร้อมที่จะรอคิวได้ คุณต้องโอนจองล่วงหน้าอาจจะได้คิว 1-2 วันหรือ 3 วันนะคะ ตรงนี้คุณก็ต้องทักเข้ามา แล้วคุณถูกจริตกับหมอมิน คุณก็ดูนะคะ หรือคุณถูกจริตกับอาจารย์ท่านไหนเขาจะดูดวงแม่นขึ้น เราจริตตรงกันเราถึงได้ดูดวงให้กันนะคะ หมอมินขอรับคนที่จริตตรงกับหมอนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ